สวัสดีเพื่อนๆในช่อง Best Trade Style นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาเทรด Bit Option นะครับในโบรกเกอร์ของ nine Expert กันเหมือนเช่นเคยนะครับ นะซึ่งเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Best Trade Style อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ในโบรกเกอร์ของ nine Expert นะครับตอนนี้ถ้าสมัครสมาชิกใหม่นะครับ ถ้าเราเติมเงินจริงเข้าไปนะครับนะเราก็จะได้เป็นยอดเงินที่เป็นเหรียญนะครับหรือ ยู เอส ดอลลาร์นะครับเวลาเทรดฉะนั้นเวลาเราเทรดเนี่ยเราก็ต้องทำตารางการเดินเงินนะครับซึ่งตารางการเดินเงินนะครับก็มีอยู่ตรงใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็ ไปสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับนะแล้วผมวันนี้ก่อนที่จะทำการเทรดก็จะสอนวิธีการใช้งานนะครับเบื้องต้นด้วยนะครับ นะส่วนเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วเริ่มที่จะสนใจในการทำกำไรจากการเทรด Bit Option นะครับตามแนวทางของผมนะครับเพื่อนๆก็ลองคลิกลิงก์นะครับนะสมัคร นะใต้คลิปได้เลยนะครับนะสมัครเมื่อเราสมัครแล้วเนี่ยเขาก็จะมีบัญชีทดลองให้เรานะครับ นะเพื่อนๆก็ลองเทรดในบัญชีทดลองก่อนก็ได้นะครับเมื่อมั่นใจก็ค่อยเติมเงินจริงเข้าไปนะครับซึ่งขั้นตอนการสมัครนะครับนะผมก็ได้ทำคลิปไว้ที่ช่องแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปย้อนดูได้นะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเมื่อเพื่อนๆเปิด โบรกเกอร์นะครับนะล็อกอินเข้าระบบมาอย่างหน้ากระดานเทรดของ nine Expert เรียบร้อย นะครับเพื่อนๆก็เปิดตารางการเดินเงินนะครับนะ ยู เอส ดี เทียบกับเงินบาทนะครับนะเมื่อเพื่อนเปิดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆสิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือเปิด Google เลยครับนะอัตราแลกเปลี่ยน ยู เอส ดี ครับ นะเราจะดูว่าณตอนนี้หนึ่งเหรียญนะครับนะหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย มันมีค่าเท่ากับเงินไทยกี่บาทนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับ นะหนึ่งเหรียญนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสามจุดแปดศูนย์ บาท นะครับเราก็จะเอา สามสิบสามจุดแปดศูนย์ ตรงนี้นะครับ ไปกรอกที่ตารางการเดินเงินซึ่งเป็นไฟล์ Excel ของเราในช่องด้านล่างนะครับนะด้านล่างตรงหนึ่งบาทตรงนี้อ่าหนึ่งดอลลาร์นะครับเท่ากับ สามสิบสามจุด แปดศูนย์ นะครับนะเพื่อนๆก็กรอกเลยครับ สามสิบสามจุดแปดศูนย์ เขาก็จะคำนวณให้เราเลยครับว่าเราจะต้องเดิมพัน นะครับต่อไม้เนี่ยเท่าไหร่ นะกำหนดกำไรนะครับนะช่องสีเขียวตรงนี้เราก็จะต้องกำหนดกำไร นะครับอย่างผมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเทรดให้ดูเนี่ย ให้เพื่อนๆดูนะเอาผมก็จะเอากำไรที่ห้าสิบบาทนะครับต่อการชนะหนึ่งครั้ง นะครับก็จะคิดเป็นดอลลาร์นี่ก็คือ หนึ่งจุดสี่แปด ดอลลาร์นะครับถ้าเทียบกับค่าเงิน สามสิบสามจุดแปดศูนย์ แล้วนะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสี่แปด ดอลลาร์เนาะนะห้าสิบบาท นะครับอัตราการจ่ายตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยว่าคู่เงินที่เพื่อนๆเลือกเทรดหรือสินทรัพย์ที่เพื่อนๆเลือกเทรดนะครับนะ ตรงออปชันตรง Bit ตรงนี้นะครับนะเปอร์เซ็นต์กำไรตรงนี้นะครับนะให้ดูให้มันตรงกันถ้าเพื่อนๆทำตารางเงินการเดินเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆก็ควรที่จะเลือกสินทรัพย์นะครับที่มันจ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันเพื่อนจะได้ไม่ต้องทำตารางการเดินเงินใหม่ นะครับ อ่าตอนนี้ผมก็กรอกตรงแล้วนะครับนะที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับตารางเขาก็จะคำนวณมาให้เลยครับว่า ในไม้ที่หนึ่งนะครับเราจะต้องลง กี่เหรียญนะครับนะซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะไปกรอกตรงนี้เลยนะครับนะเราก็สามารถพิมพ์ได้เลยหรือ นะครับเราไม่ถนัดก็ใช้เมาส์นะครับกดพิมพ์ลบพิมพ์ได้เลยนะครับ นะแต่เดี๋ยววันนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะเทรดให้เพื่อนๆดูนะครับ นะผมจะใช้หกไม้นะครับนะตรงนี้เลยนะครับหกไม้นะก็จะใช้ทุนอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่แปด เหรียญนะครับโอกาสชนะที่ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับรวมใช้ทุนทั้งหมด หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ นะครับทุกครั้งที่เราชนะนะครับเราก็ต้องกลับไปเดินเงินที่ไม้ที่หนึ่งนะครับนะซึ่งช่องตรงนี้เลยนะครับจะเป็นช่องที่เราจะต้องลงเงินนะครับนะถ้าเกิดเราแพ้เราก็ลงเงินที่ไม้ที่สองนะครับนะถ้าเราแพ้ไม้ที่หนึ่งเราก็ลงเงินไม้ที่สองนะครับถ้าแพ้ต่อเราก็ลงเงินไม้ที่สามสมมุติเราชนะในไม้ที่สามเราก็จะย้อนกลับไปเดินเงินในไม้ที่หนึ่งนะครับ นะอันนี้ก็เป็นวิธีการในการเดินเงินเพื่อทำกำไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะใช้หลายๆเทคนิคนะครับนะ ก็เดี๋ยวเทคนิคแรกนะครับไม่ต้องใช้ indicator หรือสคริปต์อะไรเลยเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเทคนิคตามตัวรองสุดท้ายแล้วกันนะครับตามตัวรองสุดท้าย แล้วก็คือตัวสุดท้ายที่มันวิ่งอยู่นะครับตัวรองคือสีเขียวแบบนี้ครับแท่งต่อแท่งเปิดนี้ผมก็ต้องกดเขียว นะครับนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับอ่า หนึ่งจุดหกสี่ นะครับตรงกันนะครับอ่าเดี๋ยวรอจบแท่งนี้นะครับ อ่าเตรียมกดขึ้นนะครับแท่งรองสุดท้ายคือสีเขียวนะครับแท่งปัจจุบันกำลังวิ่งอยู่ครับจบปุ๊บเรากดเข้าออเดอร์ครับ ยังไงครับ อ่าเราแพ้ไปนะครับ win แรกของเราเราก็ทีนี้เราก็ต้องเดินเงินแล้วครับเพื่อนๆเราแพ้เราก็ต้องลงเงินที่ไม้สองนะครับ สามจุดสี่เจ็ด อ่าเราก็ไปเลือกตรงนี้เลยครับ สามจุดสี่เจ็ด นะครับ นี่ตามตัวรองนะครับตัวรองสุดท้ายเป็นสีแดงนะครับเรากดลงเลยครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับทำกำไรครับอ่าเดี๋ยวผมทำ สัญลักษณ์ไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าสีเหลืองแล้วกันนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับหนึ่งวินนะครับผมจดด้วย ไม้ที่สองนะครับอ่าเลขสองคือไม้สองเนาะเราชนะที่ไม้ที่สอง อ่าทีนี้เราก็กลับไปเปลี่ยนจำนวนเงินครับที่ หนึ่งจุดหกสี่ นะครับ อ่าทีนี้ตามตัวสุดท้ายบ้างครับตัวสุดท้ายออกอะไรเรา ลงทุนอันนั้นเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับตัวสุดท้ายน่าจะจบสีเขียวครับกดขึ้นเลยครับ รอลุ้นครับห้าวินาที อ่าได้กำไรพอดีเลยนะครับ อ่าเราทำสัญลักษณ์เหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ไปสองวินแล้วนะครับอ่าก็ พิมพ์หนึ่งไปนะครับเราชนะในไม้ที่หนึ่งอ่าต่อไปเดี๋ยวลองใช้ indicator นะครับอ่าสคริปต์แล้วกันนะครับเอาเป็นสคริปต์ นิรนามรามเกียรติ์แล้วกันนะครับ วิธีการติดตั้งสคริปต์นะเพื่อนๆก็ไปดูในช่องได้นะครับนะสคริปต์ก็เป็นตัวช่วยกำหนดในการเทรดนะครับ อันนี้นิรนาม รามเกียรติ์นะครับเราก็จะต้องรอสัญญาณนะครับในแท่งเนี่ยอย่างอย่างแท่งเนี้ยแท่งเนี้ยนะครับเขาขึ้นสัญญาณ put นะครับพอจบแท่งเนี่ยเพื่อนๆแท่งถัดไปก็กดลงได้เลยนะครับนะ put ก็คือลงนะครับมันจะมีลูกศรพีระมิดสีแดงแบบนี้นะครับ นะถ้าเกิดเป็นเขียวนะเป็นเขียวแบบนี้นะครับก็คือแท่งต่อไปก็ให้เรากดคอ นะครับนะอ่าเดี๋ยว เตรียมนะครับอ่าเขียวมานะครับ คอนะครับกดขึ้นเลยครับ เรียบร้อยครับทำกำไรไปครับ win ที่สาม เราชนะที่ ไม้ที่หนึ่งนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วกันนะครับนะจากสคริปต์เปลี่ยนสคริปต์เพื่อนๆก็มาตรงเพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็ลบไปด้วยนะครับ เอาเป็นนิรนามรามทูบ้าง นะครับนะเราก็ใช้หลายๆเทคนิคเพื่อกระจายความเสี่ยงไปนะครับ นิรนามรามทูนะครับ เพื่อนๆดูตรงตรงด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดเขามีลูก ลูกศรหรือพีระมิดสีน้ำเงินแบบนี้นะครับนะแท่งถัดไปนะครับ ให้เรากดขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดมีลูกศรสีส้มแบบนี้นะครับนะ แท่งต่อไปให้เรากดลงนะครับ เดี๋ยวเรารอนะครับ กดลงเลยนะครับ เพราะลูกศรเขาให้ลงนะครับ เราเสียนะครับ เราต้องไปที่ไม้สองนะครับ ลงเงินที่สามสี่เจ็ดนะครับ สามสี่เจ็ดนี่เลยครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เรารอให้ชัวร์นะครับ ลูกศรยังไงเอ่ย ลูกศรสีน้ำเงินมานะครับ แท่งต่อไปกดขึ้นเลยครับ โอ้โหราคาดีดลงเลยนะครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้เราไปไม้สามแล้วครับเพื่อนๆ เจ็ดจุดสามสาม นะครับ เจ็ดจุดสามสาม อ่าตรงนี้นะครับไปไม้ที่สามแล้วนะครับ เตรียมนะครับจบแท่งนี้เราดูนะครับ อ่ากด ลงเลยครับ มีลูกศรนะครับ เรียบร้อยครับทำกำไรไปครับที่ไม้สามนะครับ วินที่สี่ของเรานะครับไปไม้ไกลหน่อยนะครับไม้สามเนี่ยถ้ามีสักหกไม้ก็กำลังสวยนะครับอ่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนเทคนิคแล้วกันนะครับนะ อ่าโทษทีครับเปลี่ยนเทคนิค นิรนามรามทูไปแล้วเอาเป็นนัตตี้บีบีบ้างครับ นะนัตตี้บีบี ตัว S นะครับนะตัว S มีลูกศรสีแดงสีแดงแบบนี้แสดงว่ากราฟมันขึ้นไปชนแนวต้านนะครับกราฟ กำลังจะกลับตัวเป็นขาลง นะครับถ้าเกิดเป็นตัว B นะครับนะตัว B แบบนี้นะครับ นะ แสดงว่ากราฟเขาวิ่งลงมาชนแนวรับกราฟกำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับเราก็กดขึ้นถ้าเป็นตัว S แบบนี้เราก็กดลงนะครับ นะแบบนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆอย่าลืมเปลี่ยนนะครับเป็นไม้หนึ่งเนาะ หนึ่งจุดหกสี่ นะครับ ไปครับวินที่ห้าของเราครับเตรียมนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้กราฟเขาวิ่งมาแถวแถวแนวต้านนะครับเราต้องรอครับว่ากราฟเขาจะ มีชนแนวต้านไหมอันนี้แสดงว่าเขายัง ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวจบแท่งนี้ถ้า กดเข้าออเดอร์ครับ โอ้โหกดเข้าออเดอร์ปุ๊บลงเลยเห็นไหมครับชนแนวต้านด้านบนนะครับ อ่าเราต้องเดินเงินแล้วครับเพื่อนๆไปไม้สองครับ สามจุดสี่เจ็ด ครับ สามจุดสี่เจ็ด อ่าเป็นแนวชนแนวรับนะครับแบบนี้เดี๋ยวเรารอจบแท่งนี้ครับถ้าเกิดเขาไม่ขึ้นตัว S กดเข้าออเดอร์นะครับเข้าครับ ราคายังไงครับยังไงครับ โอ้โหยังแพ้ครับปลายไม้สามอีกแล้วครับเพื่อนๆ เจ็ดจุดสามสาม นะครับ รอดูนะครับ อ่าเป็นตัวชนแนว อืมแบบนี้ รอให้ชัวร์นะครับเพื่อนๆเขาสวนขึ้นมาเลย กราฟตอนนี้เหมือนจะเป็น sideway นะครับเห็นไหมครับ อ่าเราต้องรอจังหวะในการเข้าออเดอร์นิดนึงนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเขาสลับกันเลยนะครับชนแนวรับชนแนวต้านสลับบ่อยๆแบบนี้ เราต้องรอให้กราฟเขาดีตัวแรงๆนิดนึงนะครับ อ่าเข้าออเดอร์ครับ ยังไงครับ ยังไงครับ ยังแพ้ครับปลายไม้สี่ครับเพื่อนๆ สิบห้าจุดสี่หก ครับ อ่าเราก็พิมพ์เลยครับ สิบห้าจุดสี่หก นะครับ กราฟยังไง ยังเป็น ขาลงนะครับแต่ เราก็รออีกนิดนึงครับให้ชัวร์ๆครับตอนนี้กราฟเหมือนจะขึ้นนะครับนั่นไงครับ ดูนะครับ เข้าออเดอร์ครับ ก็ยังเป็นแนว ชนแนวรับนะครับกราฟกลับตัวเป็นขาขึ้นครับเรียบร้อยครับเราชนะใน win ที่ห้าเรียบร้อยนะครับเป็นไม้ที่สี่นะครับ อ่าไม้ที่สี่ อ่าเราก็เปลี่ยนกลับไปเดินเงินที่ไม้หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา เปลี่ยนเทคนิคนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราลองไปใช้ indicator บ้างนะครับ indicator ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้เอาเป็น เอส เอ็ม เอ ตัดแล้วกันนะครับ โอ้โหแต่ มันจะตัดหรือเปล่านะครับวิธีการนะครับในการเข้าออเดอร์ เอส เอ็ม เอ ตัด เส้น เอส เอ็ม เอ ที่ตั้งค่านะครับนะก็จะตั้งเป็น เอส เอ็ม เอ หก กับ สิบสี่ นะครับ เอส เอ็ม เอ หก ผมจะเป็นสีเหลืองนะอ่าสีขาวนะครับ เอส เอ็ม เอ สิบสี่ จะเป็นสีเหลืองถ้าเกิด เอส เอ็ม เอ หก มันตัดขึ้นแบบนี้นะครับสีขาวสีขาวตัดสีเหลืองขึ้น นะครับพอจุดสังเกตจุดตรงตัดนะครับพอมันตัดขึ้นปุ๊บนะครับให้เรากดเข้าออเดอร์ขึ้นเลยนะครับนะโอกาสที่เราจะชนะก็มีสูงนะครับนะถ้าเกิดมันตัดลงเดี๋ยวผมหานะครับอ่าแบบนี้นะครับ เนี่ยเส้นสีขาวนะครับมันตัดลงนะครับก็ให้เราเข้าออเดอร์ที่ลงกดลงนะครับเราก็จะมีโอกาสในการที่จะชนะเนื่องจาก เเขาบอกว่ามัน indicator เนี่ยมันบอกว่าแนวโน้มนะครับว่ามันจะเป็นขาลงนะครับนะ เอส เอ็ม เอ หก นะครับตัดลงให้กดลง เอส เอ็ม เอ หก ตัดขึ้นให้กดขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวดูตอนนี้ครับอ่าตรงนี้ทำท่าจะตัดลงได้ไหมรอนะครับเส้นสีขาว เอส เอ็ม เอ หก เริ่มงงนะโค้งลงแล้วนะครับ เราต้องรอให้เส้นตัดก่อนนะครับถ้าเขาตัดลงปุ๊บเราถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ รอให้ตัดชัวร์ๆนะครับตอนนี้ยังไม่ตัดนะแท่งนี้น่าจะตัดแล้วครับ ต้องให้ตัดนะครับ อีกนิดนึงครับยังไม่ชัวร์ครับนะยังใกล้เคียง อ่าตัดแล้วครับ ตัดปุ๊บกดเข้าออเดอร์เลยครับ แบบนี้นะครับ ยังไงครับ ยังแพ้ครับปลายไม้สองครับที่ สามจุดสี่เจ็ด ครับ ยังตัดอยู่นะครับ แต่แท่งสีเขียวเริ่มมาเส้นยังไงครับเส้นยังโค้งลงอยู่นะครับ เข้าออเดอร์นะครับ อ่า win ไปนะครับนะที่ ไม้ที่สองนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ทำกำไรไปกี่ win แล้วเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก win นะครับ อ่ะคลิปจะได้ไม่ยาวมากเพื่อนๆครับนะผมก็ทำกำไรให้เพื่อนๆดู ไปหก win นะครับนะในหลากหลายเทคนิคเลยนะครับในการเทรดในโบรกเกอร์ของ nine Expert นะครับ นะเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็คลิกลิงก์สมัครสมาชิกใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับนะก็จะมีบัญชีทดลองให้เรา นะครับนะหรือเพื่อนๆท่านใดที่ ยังลังเลอยู่นะครับนะที่สมัครแล้วแต่ยังไม่กล้าที่จะเติมเงินจริงเข้าไปก็ลองใช้เงินทดลองที่เขาให้อยู่ หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยลองเทรดให้ชำนาญก่อนนะครับ ซึ่งพวก indicator นะครับนะสคริปต์ต่างๆผมก็มีให้โหลดนะครับ indicator ก็คือเราก็ต้องไปตั้งค่านะครับนะไปตรงตัวชี้วัดนะครับนะต่างๆ ซึ่งในแต่ละคลิปที่ผมทำกำไรไปนะครับผมก็ได้สอนวิธีการติดตั้ง indicator รวมถึงติดตั้งสคริปต์ไว้แล้วนะครับนะเพื่อนๆก็ไปย้อนดูได้เลยนะครับ นะก็วันนี้ผมก็ทำกำไรไปนะครับ นะหก win นะครับนะหก win นะก็ก็ตามนี้เลยนะครับนะประมาณนี้นะครับหก win อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไป นะครับ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ อยากทราบเช็คประวัตินะเพราะเพื่อนๆก็เช็คได้นะครับ โดย ประวัติในการเทรดนะครับ ว่าวันนี้เราทำกำไรไปกี่เหรียญนะครับนะเพื่อนๆก็ไปคลิกตรงรูปโปรไฟล์ครับเพื่อนๆนะแล้วเราก็เลือกตรงประวัติการซื้อขายนะครับ นะเขาก็จะไปเปิดหน้าต่างใน เบราว์เซอร์นะครับนะในเว็บเบราว์เซอร์ของเรา นะเราก็รอโหลดนิดนึงนะครับ อ่าพอขึ้นมาตรงนี้นะครับนะอันนี้เขาก็จะขึ้นมาเป็นภาพรวมก่อนนะครับ ซึ่งก็คือประมาณหนึ่งเดือนเนาะนะครับ ที่เขาโชว์อยู่นี่ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยาจนถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับนะผมก็ทำกำไรไปนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสามหนึ่ง เหรียญนะครับ นะแต่เราก็สามารถเลือกช่วงเวลาได้นะครับนะอย่างเช่น เราจะดูแค่วันเดียวเราก็คลิกตรงที่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เราก็กดเลือกใช้ครับ อย่างวันนี้นะครับ ผมก็ทำกำไรไป สิบจุดสามหก นะครับ ซึ่งก่อนเข้าอ่าก่อนเข้ามาอัดคลิปเนี่ยผมก็ทำกำไรไปไปบ้างแล้วนะครับน่าน่าจะประมาณออเดอร์หนึ่งนะครับ นะก็เนี่ยอย่างวันนี้นะครับนะก็ เงินลงทุนทั้งหมดนะครับ ที่กดเทรดไปเดินไม้อะไรไปเนี่ยรวมทุนทั้งหมดเนี่ยเราลงทุนไป ห้าสิบห้าจุดสี่แปด เหรียญนะครับ นะแล้วก็ทำกำไรไป สิบจุดสามหก เหรียญนะครับนะกำไรก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับนะค่อนข้างสูงนะลงทุน ห้าสิบห้า เหรียญได้มา สิบ เหรียญเนี่ย ตีเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็กำไรสูงมากนะครับ นะถ้าเกิดเราอาจสมมติเราอยากดูช่วงเวลาครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จากวันจันทร์จนถึงวันจันทร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เพื่อนก็กดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกใช้ครับ นี่สัปดาห์ที่ผ่านมาผมทำไป สามสิบแปดจุดหกสี่ เหรียญนะครับ นะก็ แบบประมาณนี้เลยนะครับนะเป็นวิธีการในการ ดูนะครับประวัติการซื้อขายของเรานะครับนะอันนี้ก็เป็น แนะนำเพื่อนๆนะครับครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ